สนุกคิดเรียนวิทย์กับครูฝน
สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ นักเรียนก็จะได้ศึกษาการทดลองการผสมกันของวัสดุนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับการผสมกันของวัสดุนะคะก็คือการนำวัสดุนะคะตั้งแต่สองชนิดขึ้นไปนะคะนำมาผสมกันนะคะแล้วก็ทำให้วัสดุที่ได้เนี่ยมีคุณสมบัติที่เหมาะสมต่อการนำไปใช้ประโยชน์นะคะตามจุดประสงค์ที่เราต้องการค่ะเช่นการนำเยื่อกระดาษผสมกับปูนปลาสเตอร์นะคะเพื่อนำไปทำเป็นกระปุกออมสินนะคะหรือการผสมผงวุ้นกับน้ำอุ่นนะคะก็จะทำให้เราได้วุ้นสำหรับนำไปทำขนมนั่นเองค่ะการผสมกันของวัสดุเนี่ยนะคะก็จะมีทั้งผสมกันแล้วเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะแล้วก็ผสมกันแล้วไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะสำหรับในวันนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูคลิปวิดีโอกันเลยค่ะ
สวัสดีครับเย้เด็กๆอยู่นี่ครับ
อ๋อ
สวัสดีครับเด็กๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่การเรียนออนไลน์กับสถาบันแม็กไซ
แม่ทราย
วันนี้เด็กๆเจอกับคุณครูเช้าตรู่ครับ
แล้วก็คุณครูดาด้านะคะ
แต่ก่อนจะไปเรียนอย่าลืมนะครับเรามีกติกาอยู่ทั้งหมด
สองค่ะ
ข้อที่หนึ่งก็คือ
อย่าดูใกล้จอจนเกินไปค่ะไม่อย่างนั้นสายตาเสียได้
ครับ ถูกต้องเลยครับส่วนข้อที่สองก็คือ
อย่าเพิ่งลุกไปไหนจนกว่าจะดูจบนะคะ
ครับ
ไปเข้าห้องน้ำก็ไม่ได้
เย้ยเข้าได้ครับคุณดาด้า
ล้อเล่นค่ะ
อยากไปเข้าห้องน้ำก็แค่กดหยุดวิดีโอเอาไว้เท่านั้นเองเด็กๆพร้อมจะไปเรียนกับครูเช้าตู่แล้วก็ครูดาด้าหรือยังครับ
พร้อมมากๆเลยค่ะ
แต่ตรงนี้มันไม่ใช่ห้องเรียนสิครับครูดาด้า
เอ๊ะแล้วเราต้องไปเรียนที่ไหนคะ
ห้องเรียนของเราเป็นห้องเรียนสุดพิเศษซึ่งซ่อนอยู่ในกำแพงนี้ครับ
โอ้น่าตื่นเต้นมากๆเลย
เดี๋ยวเราจะวิ่งเข้าไปในกำแพงแล้วไปเจอกันนะครับ
โอเคค่ะพร้อมค่ะ
พร้อมแล้วครับไป ของเต็มไปหมดเลยครับคุณครูดาด้ามันคืออะไรเนี่ย
ใช่แล้วค่ะ มันก็คือสารเคมียังไงล่ะคะ
อ๋อสารเคมีเอ๊ะว่าแต่ว่ามันมีสารเคมีอะไรบ้างนะครับ
ถ้าอยากรู้ต้องมาลองสังเกตก่อนเลยค่ะ
สารเคมีทั้งเจ็ดชนิดนี้มีอะไรบ้างนะ
เมื่อกี้ลองสังเกตกันไปแล้ว คราวนี้มาทายบ้างดีกว่าค่ะว่ามันคืออะไร
เด็กๆเห็นแล้วพอจะคุ้นกันบ้างไหมคะ สารเคมีบางชนิดก็หน้าตาคุ้นๆใช่ไหมล่ะ
เฉลย สารเคมีตัวที่หนึ่งคือ
กาวน้ำ
สารเคมีตัวที่สองคือ
โซเดียมบอเรต
สารเคมีตัวที่สามคือ
กาวลาเท็กซ์
สารเคมีตัวที่สี่คือ
แป้งข้าวโพด
สารเคมีตัวที่ห้าคือ
ปูนปลาสเตอร์
สารเคมีตัวที่หกคือ
น้ำเปล่า
และสารเคมีตัวสุดท้ายก็คือ
ทรายค่ะ
เอ๊ะคุณครูดาด้าครับ แล้วถ้าเราเอาสารเคมีแต่ละตัวมาผสมกันนะครับ จะเกิดอะไรขึ้น
ถ้าอยากรู้ก็ต้องทดลองดูค่ะ
ก่อนที่เราจะไปผสมครับครูดาด้าครูเช้าตู่รู้สึกว่าโต๊ะเรามันรกเกินไป
ค่ะ
ดังนั้นครูเช้าตู่ขอเสกเจ้าตัวนี้กลับบ้านก่อนละกันครับ โอม เย่
ครูได้ได้อยากลองบ้างอะ
ลองอะไรครับ
ลองเสกครูเช้าตู่ให้กลับบ้านเลย
ไม่ได้เราต้องสอนเด็กๆด้วยกันครับ
อ๋อเหรอคะโอเคค่ะ
ตอนนี้โต๊ะพร้อมแล้วเราไปทดลองกันเลย
ขั้นตอนการทดลอง เด็กๆนำสารเคมีสองชนิด ชนิดใดก็ได้ที่เด็กๆต้องการ ใส่ลงไปในบีกเกอร์ขนาดใหญ่ ในปริมาณที่เท่าๆกัน จากนั้นนำแท่งแก้วคนสาร คนให้สารเคมีเข้ากัน เป็นเวลา ห้า วินาที
เราต้องป้องกันดวงตาของเราด้วยการสวมแว่นตากันภัยก่อนครับ
โอ้เท่สุดๆไปเลยค่ะ
สุดยอดนะคราวนี้เราก็ผสมสารเคมีได้เลยโดยครูเช้าตู่จะผสมลงไปในบีเกอร์ใบนี้นะครับ
แบบที่หนึ่ง ทราย ผสมกับแป้งข้าวโพด
มีความฟุ้งนิดนึงเด็กๆต้องระวังนะครับครูเช้าตู่จะใช้แท่งแก้วคนสารนะครับในการคนเรามาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อสารทั้งสองผสมรวมกัน
เกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย
ตอนนี้สารทั้งสองรวมกันครับแต่ไม่เป็นเนื้อเดียวกันครับทรายก็ยังคงเป็นทรายเหมือนเดิมส่วนแป้งข้าวโพดก็ยังคงเป็นแป้งข้าวโพดเหมือนเดิมครับ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับ
แบบที่สอง กาวน้ำ ผสมกับโซเดียมบอเรต
และนี่ก็คือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปครับเด็กๆถ้ายังเห็นไม่ชัดเดี๋ยวครูเช้าตู่ยกขึ้นมาให้ดูครับ
หู
แบบที่สาม ปูนปลาสเตอร์ ผสมกับน้ำ
ตอนนี้ปูนปลาสเตอร์กับน้ำก็ผสมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ขาวเหมือนน้ำนมเลยครับ
ใช่ค่ะ เป็นของเหลวเรียบร้อยแล้ว
แบบที่สี่ ทราย ผสมกับกาวลาเท็กซ์
โอ้เหนียวมากๆเลยค่ะคุณครูเช้าตรู่
เหมือนจะเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับคุณครูดาด้า
แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้ผสมเป็นเนื้อเดียวกันนะคะเพราะเรายังมองเห็นทรายเป็นเม็ดๆอยู่เลย
อ๋อ ก็คือไม่เข้ากันนั่นเอง
ใช่แล้ว
และแบบสุดท้าย แบบที่ห้า แป้งข้าวโพด ผสมกับน้ำค่ะ
ผสมกันเป็นเนื้อเดียวแล้วนะคะ
มันหนืดไหมอะครับคุณครูดาด้า
ถ้าเด็กๆมองดูนะคะ ด้านบนจะเป็นของเหลว แต่ถ้าคนดูเนี่ยจะรู้ว่าด้านล่างเนี่ยมันหนืดมากๆเลย
อ๋อ ทาดา และนี่ก็คือผลการทดลองทั้งหมดนั่นเองครูดาด้าครับครูเช้าตู่สังเกตเห็นหนึ่งอย่างที่ตอนที่ครูดาด้าทดลองเนี่ยเขาเหลวแต่ว่าตอนนี้เขาแข็งแล้วครับ
เฮ้ยนั่นน่ะสิคะ มันเจ้าปูนปลาสเตอร์นี่นา
ใช่แล้วครับ
คุณครูดาด้าก็สงสัยค่ะ เพราะว่าตอนที่เราทำเนี่ย
ทำไมครับ
บางอันมันก็แข็งบางอันมันก็เหลว
อือฮึ
บางอันมันก็เหนียวค่ะ คุณครูเช้าตรู่
อืม แล้วเด็กๆรู้ไหมครับว่าที่เป็นแบบนี้เพราะอะไร
นั่นสิคะเด็กๆ เป็นเพราะอะไรกันนะ คุณครูเช้าตรู่มีคำตอบค่ะ
นักวิทยาศาสตร์บอกว่าเมื่อสารเคมีสองตัวมาผสมรวมกัน จะมีอยู่สองอย่างที่เกิดขึ้น อย่างที่หนึ่งก็คือไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับ อย่างที่สองก็คือเกิดการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นเหนียว แข็ง หรือบางครั้งก็หนืดเลยครับคุณครูดาด้า
แล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่าสารเคมีที่เกิดการเปลี่ยนแปลงพวกนี้สามารถนำไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง มาฟังคำตอบจากคุณครูดาด้าและคุณครูเช้าตรู่กันค่ะ
อย่างเช่นปูนปลาสเตอร์ผสมน้ำ สามารถนำไปทำเป็นรูปหล่องานปั้นต่างๆ ที่มาจากแม่พิมพ์ไงคะ
ส่วนอันนี้เด็กๆน่าจะรู้จักดี กาวน้ำผสมกับโซเดียมบอเรต ได้ของเหนียวหนืดที่เรียกว่าสลาม เราสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเอาไปเป็นของเล่น หรือเอาไว้ใช้นวดสำหรับคนที่มืออ่อนแรงก็ได้นะครับ
นึกได้อีกอย่างหนึ่งนะคะ เขาใช้ทำความสะอาดฝุ่นตามซอกรีโมท คีย์บอร์ดได้ด้วยค่ะ
ถูกต้องเลยครับเป็นยังไงบ้างครับเด็กๆ ประโยชน์ของการผสมสารเคมีเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยใช่ไหมครับ แต่ก่อนจะจบคลิปวิดีโอในวันนี้ ครูชาตุแล้วก็ครูดาด้าอยากจะเชิญชวนเด็กๆ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่มาผสมสารเคมีที่หาได้ในครัวครับผม
ใช้อะไรบ้างคะคุณครูเช้าตรู่
หาง่ายมากๆครับ
อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมในการทำแป้งโด หนึ่ง ชามแก้ว หรือชามพลาสติกก็ได้นะคะเด็กๆ สอง น้ำมันพืช สาม น้ำอุ่น สี่ เกลือ ห้า แป้งอเนกประสงค์ หก สีผสมอาหาร และ เจ็ด ช้อนโลหะค่ะ กดหยุดแล้วลุกไปเตรียมของมาก่อนได้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปทำแป้งโดพร้อมๆครูเช้าตู่กันเลยค่ะ สาม สอง หนึ่ง
เริ่มต้นนะครับ ครูเช้าตู่จะขอใส่แป้งอเนกประสงค์ลงไปในชามนะครับ ช้อนที่หนึ่ง ช้อนที่สอง ช้อนที่สาม ขอลองเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ โอเคครับผมประมาณสี่ช้อนครับ ต่อไปนะครับ เราจะใช้เกลือนะครับ ผสมลงไปในน้ำอุ่นครับ ซึ่งตอนนี้รบกวนครูดาด้าผสมให้หน่อยได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ
อ่า ครูดาด้าเอาไปผสมเลย ในระหว่างที่รอคุณครูดาด้านะครับ เดี๋ยวเราจะมาใส่น้ำมันพืชลงไปในแป้งอเนกประสงค์ แต่ใส่เพียงแค่นิดเดียวนะครับ นี่ ทั่วๆเลย เด็กๆยังไม่ต้องคนนะครับ เพราะว่าเราจะต้องใส่ส่วนผสมให้ครบก่อนครับผม
เกลือละลายเรียบร้อยแล้วค่ะ
อ่า เกลือละลายแล้ว มาดูเลย นี่ละลายเรียบร้อยแล้วครับ เมื่อละลายเรียบร้อยแล้วเราจะใส่เกลือลงไปประมาณสี่ช้อนครับ
แต่ถ้าอยากให้มันสวยเติมสีผสมอาหารได้ไหมคะ
อ๋อ ได้เลยครับ ถ้าบ้านเด็กๆมีสีผสมอาหารก็สามารถเติมสีผสมอาหารลงไปได้เลย หนึ่งหยด ครับ คนนิดหน่อย แล้วก็ใส่ลงไป กี่ช้อนจำได้ไหมครับ สี่ช้อนนะครับ สอง สาม สี่ เรียบร้อยครับ ขั้นตอนสำคัญที่สุดก็คือ คนครับผม แล้วตอนนี้นะครับ เด็กๆเราก็ค่อยๆคนไปเรื่อยๆ ถ้าแป้งยังไม่จับตัวเป็นก้อน เด็กๆก็ค่อยๆเติมน้ำลงไปนะครับ แต่ว่าตอนนี้คุณครูเช้าตู่ขอใส่สีผสมอาหารลงไปนิดนึงนะครับ เพื่อความสวยงาม และพอแป้งเริ่มจับตัวเป็นก้อน เราก็ใช้มือนวดเลยครับ ถ้าเด็กๆนวดแล้ว แป้งติดมือ เด็กๆสามารถเติมน้ำมันลงไปได้นะครับแล้วก็นวดต่อไปเลย คนคนคน ขยำขยำขยำ ไม่ต้องกลัวเลอะนะครับ เพราะเดี๋ยวเราไปล้างได้ เสร็จแล้วครับ แป้งโดของเรา
เรามาทบทวนวิธีการทำอีกรอบนะคะ
ได้เลยครับและนี่ก็คือแป้งโดของเรา สวยไหมครับคุณครูดาดา
สวยมากๆเลยค่ะ คุณครูดาด้าชอบแป้งโดทุกสีเลย
ว้าว ดีใจจังเลย
และจากการเรียนในวันนี้นะคะ เด็กๆก็สามารถนำสารเคมีที่ผสมกันแล้วเกิดการเปลี่ยนแปลงมาใช้ประโยชน์ได้
สำหรับวันนี้น่าเสียดายจังเลยครับคุณครูดาด้า หมดเวลาลงแล้วครับ
นั่นน่ะสิคะ
แต่ไม่เป็นไรนะครับ สำหรับการเรียนออนไลน์กับสถาบันแม่ทรายมีอีกเยอะมากๆ ครูเช้าตู่แล้วก็คุณครูดาด้าต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมนะครับ สนุกกับวิทยาศาสตร์ สนุกกับ
แม่
แม่ทราย
ทราย
บายบา กิจกรรมท้ายบทเรียน เด็กๆลองเดาดูสิครับ ถ้าสารเคมีเหล่านี้มาเจอกัน จะเกิดอะไรขึ้น หนึ่ง สบู่กับน้ำ ติ๊กตอก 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 เฉลย ฟองสบู่นั่นเอง ถูกไหมครับ สอง โอวัลตินกับน้ำร้อน ติ๊กตอก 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 เฉลย น้ำโอวัลตินนั่นเอง ถูกหรือเปล่าครับ สาม ตะปูกับน้ำ ติ๊กตอก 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 เฉลย สนิมครับผม ถูกกันไหมเอ่ย